ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี granviia นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆมากวันนี้ก็ welcome back to my channel นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้เราทำมากๆเลยนะคะ ก็คือคลิป unbox เสื้อผ้านั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงคลิป Ootd ต่างๆด้วย อันนี้ก็คือพัสดุที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา unbox ให้ทุกคนดู อันนี้เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดจาก Lovito นะคะ เรามาเริ่มกันที่ชุดแรกกันเลยดีกว่า ชุดแรกเนี่ยเป็นชุดที่เวียนเนี่ยชอบมากๆ แล้วก็เราเนี่ยอยากได้มานานมากๆแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยซื้อชุดแบบนี้สักทีนะคะ เราจะมาใส่ให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นชุดนี้นั่นเอง อันนี้นะคะเป็นชุดแบบผ้าทวิตสีชมพู คือมันน่ารักมาก เดี๋ยวจะแปะรหัสสินค้าให้ทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้ไป search ตามกันได้นะ คือมันจะบอกว่าเนื้อผ้ามันดีมากๆมากๆ ตอนที่เรากดซื้อมาคือราคามันถูกมากเหมือนแบบสามร้อยกว่าบาทเองอะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบมันจะต้องแบบสวยขนาดเนี้ย แล้วเขาก็มีซับในมาให้ด้วยนะคะ ปกติถ้าเราซื้อแบบเสื้อผ้าทวิตในแอปส้มแล้วแบบราคามันถูกมากๆเนี่ย มันจะแบบไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยดีตัดเย็บไม่ค่อยดีนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบตัดเย็บดีมากแล้วก็หนาด้วยนะคะ มีซับในมันเลยทำให้แบบผ้าดูแบบดูหนาดูมีคุณภาพมากขึ้น อันนี้คือคุ้มมากๆแล้วเราก็แบบชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ทุกคนดูกันค่ะ ชุดต่อมานะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเป็นชุดที่เราชอบมากๆที่สุดเลย คือมันใส่แล้วมันดูแบบเรียบร้อยดูสวยดูแพงดูคุณหนูมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นชุดนี้ คือมันจะเป็นกระโปรงแบบนี้มาให้เรา แล้วก็เป็นเสื้อกั๊กแบบเนี้ย คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วใช่ไหม แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเวียก็คือเคยเห็นมาเยอะ แต่ว่ายังไม่เคยแบบได้ลองใส่สักทีเลย แล้วเวียจะบอกว่ามันน่ารักมาก คุณภาพเสื้อคือดีมากนะคะ คือมันแบบเข้ารูปได้พอดีมาก แล้วก็นี่คือเป็นกระโปรงนะทุกคนแบบกระโปรงน่ารักมาก คือมันสวยมาก มันเป็นแบบกระโปรงกลีบที่ถูกต้อง แล้วก็ความสั้นคือพอดี คือมันไม่สั้นเกิน แล้วก็ไม่ยาวเกินนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเสื้อที่เราชอบมากที่สุด คือมันน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน มันจะเป็นเสื้อที่แบบเป็นระบายระบายตรงปาดไหล่ตรงนี้ คือเราแบบน่ารักมาก แล้วมันก็ถูกจริตของเรามากเลยนะคะ นี่หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้ ก็จะบอกว่าเสื้อแบบคุณภาพดีมากๆ คือเสื้อผ้าจาก Lovito คุณภาพดีมาก ทุกคนเห็นป่ะ มันจะมีความแบบ คือผ้าไม่บางเลยอ่ะ แล้วมันก็แบบ detail สวยมาก ผ้าหนามากนะคะทุกคน แล้วกระดงกระดุมอะไรเงี้ย คือเขาแบบใส่มาแบบ สวยมากๆ ตัวนี้คือขอมอบให้เป็นเสื้อแบบลูกคุณหนูของแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วที่เวียชอบอีกอย่างหนึ่งความเวอร์ของเขาคือแขนเสื้อทุกคน ทุกคนดูแขนเสื้อ มัน feel แบบฮารุฮาราฮารังมากๆเลย คือมันแบบน่ารักมากๆ ตัวนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วสิ่งที่จะน่ารักไปกว่านั้นเลยก็คือการใส่คู่กระโปรงตัวนี้ เราจะบอกว่าคือแบบมันมีภาพด้วยหัวเด้งขึ้นมาเลยว่าเสื้อตัวเมื่อกี้ต้องใส่คู่กับกระโปรงตัวนี้ทุกคน แล้วทุกคนดูกระโปรงนี่ มันคือกระโปรงกลีบสีขาวลูกคุณของแท้ คือเราแบบอยากได้กระโปรงอย่างนี้มานานมากๆ แล้วเราก็แบบหาซื้อไม่ได้สักทีนะคะ แต่นี่ค่ะ มีขายที่ Lovito แล้วทุกคน ใครอยากได้ก็คือไปกดได้ คือราคาไม่แรงเลย แล้วสินค้าทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเวจะแปะเลขที่แบบ search หาให้ทุกคนก็จะได้ไปพิมพ์แล้วก็หาเจอได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยน่ารักมาก แล้วพอถ้าใส่คู่กันนะคือต้องแบบ น่ารักสุดๆ แล้วก็เสื้อตัวต่อไปนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ คือมันเป็นเสื้อที่แบบฉันมาเพื่อฆ่าทุกคน คือเสื้อตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวแบบแกะให้ดูเลย คือตอนที่แบบเราเอฟอะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องแบบแซ่บพริกสิบเม็ดมาก แล้วของจริงก็คือสิบเม็ดจริงๆ คือยิ่งแบบใครแต่งตัวแนวแบบ street street หรืออะไรเงี้ย คือทุกคนมันแบบได้เลย แล้วมันก็จะมี detail ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อที่แบบเท่ๆ cool ๆ เก๋ๆไปแบบถูกต้อง ต่อมานะคะ เป็นเสื้อที่เราตั้งใจกดมาเพื่อใส่แบบชิลๆ joy ๆ ใส่ไปไหนก็ได้ วันหยุดก็ได้ ไปทำงานก็ได้ ไปกินข้าวก็ได้ ไปถ่ายรูป คือได้หมดเลยเสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเอง ทุกคนที่เวียชอบตัวนี้คือมันมี detail เห็นปะตรงยึกๆ ตรงโบตรงแขนเนี่ย แล้วเราก็สามารถแบบใส่ปาดไหล่อย่างนี้จึ๊กก็คือเป็นเสื้อที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอเนกประสงค์อะเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกเทศกาลทุกงานดูเรียบร้อยดูไม่โป๊แต่ว่ามันก็ดูแบบไม่เชย คือมันเป็นเสื้อที่แบบทุกคนควรมีติดไว้ในตู้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่กดไม่ได้เลยคือเป็นกางเกงนะคะ อันนี้เป็นกางเกงผ้าที่แบบเป็นสีแบบน้ำเงินอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นกางเกงอเนกประสงค์อีกแล้ว คือเป็นกางเกงที่ใส่กับอะไรก็สวยอะ่ะ มันจะเป็น detail ประมาณนี้นะคะ มีขอบสีขาวๆตรงนี้นะคะ เราจะใส่กับเสื้อตัวเมื่อกี้ หรือว่าจะใส่กับเสื้อตัวนี้ก็คือก็ย่อมได้ มันแบบน่ารักมาก หรือว่าจะใส่แบบเชิคๆเก๋ๆแบบนี้ก็คือได้เป็นกางเกงที่ใส่กับอะไรก็สวยแล้วก็ใส่ไปไหนก็ดูสุภาพนะคะ มีติดตู้ไว้ค่ะอีกตัวหนึ่งและชุดต่อมานะคะ ก็เป็นชุดที่กดมาเพื่อสนอง need ตัวเองล้วนๆทุกคน คือมันเป็นชุดที่แบบ oh my god คือแบบใส่แล้วฉันแซ่บมากพริกสิบเม็ดคือมันจะเป็นชุดแบบนี้แล้วก็เป็นขากางเกงอย่างนี้ คือคนที่แบบออกกำลังกาย คนที่ออกกำลังกาย คือพวกไอดอลแบบต่างๆ หรือว่าแบบพวกเซเลบเมกาเซเลบเนี้ยเขาจะชอบใส่กันมากเลย คือมันจะเป็นชุดแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้กางเกงแบบ oh my god คือ เซ็กซี่ number one เลิศมาก แล้วผ้าเขาดีมากนะคะ แบบยืดหยุ่นได้พอดีเลย แล้วก็เก็บทรวดทรงได้ดีด้วยนะคะ ที่สำคัญราคาถูกมากๆมากๆ แล้วเรามากันที่ชุดสุดท้ายจะบอกว่าชุดนี้คือเอาใจสาว street มากๆ คือเราคัดสรรมาแล้วว่าสาว street แบบน่ารักแต่งตัวอย่างนี้ได้เลย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพี่คะหนูแบบเป็นสายหวานหนูจะลองเปลี่ยนเป็น street มาอาจจะยากเกินไป หรือบางคนรู้สึกว่าจาก street อยากจะมาหวาน แต่ว่าถ้าจะให้หวานใส่เดรสเลยมันก็คงจะแบบแปลกๆ เพราะฉะนั้นฉันหา street ปนหวานมาให้ทุกคนแล้ว คือชุดนี้เขามี detail โบเขามี detail โบแล้วก็มีมัดโบข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นปะแต่เขาก็มาเป็นคู่กันนะคะ มากับเสื้อรูปโบตัวนี้ว่าจะบอกว่าน่ารักมากๆเห็นปะอันนี้คือเราแบบชอบมาก คือมันเป็น detail โบตรงนี้ แล้วก็มีเป็นโบตรงนี้อีก คือมันเป็นแบบลูกครึ่ง street น่ารักอะถ้าใส่คู่กันคือแบบ จบจบฉันชอบชุดนี้มาก
และยังมีเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อซีทรูที่สวยมากใส่แล้วแซ่บสุดๆเลยนะคะ
และทาง Lovito นะคะก็ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าเขายังมีเครื่องประดับแล้วก็มีแบบของเยอะมากแต่ว่าอันนี้เรากดเครื่องประดับมาให้ทุกคนดูแล้วค่ะคือหลายคนเนี่ยถามเวียเรื่องเครื่องประดับเยอะมากจริงๆเวียก็ไม่ได้มีเครื่องประดับแบบแบรนด์ที่แบบใส่ประจำแต่ว่าก็จะแบบมีเป็นพวกโบหรือว่าแหวนอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบน่ารักมากๆขออนุญาตได้ไหมอ่ะขอแกะแหวนก่อน คือเราอะชอบใส่แหวนมากเวียจะบอกว่าการใส่แหวนที่นิ้วมันทำให้แบบนิ้วเราดูสวยดูยาวมากขึ้นแล้วอันนี้ก็คือได้มาทั้งสามวงเลยอะแบบสามวงเวอร์เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดู อุ้ย ใส่นิ้วนางก็สวยดีนะ ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นต่างหูเป็นต่างหูรูปโบ น่ารักมากอะนี่เห็นปะ เดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูเลยละกันน่ารักนี่ สวยมากอะทุกคนมันแบบ ฉ่ำ เสื้อผ้าที่เราสั่งบ่อยๆแล้วก็การ mix and match เสื้อผ้าที่เราใส่ในช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยมาจาก Lovito นะถ้าใครอยากได้โค้ดส่วนลดเนี่ยเอาไปเลยค่ะทุกคนถ้าใครสั่งซื้อจาก Lovito นะคะก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้ไปลดราคาได้เลยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย